ผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับวันนี้ครับผมประจำวันจันทร์หวยลาวมาแล้ว ใครรอหวยลาวพัฒนานะครับวันนี้วันจันทร์ที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับกับแนวทางเฮียตี๋คนรักหวยครับกับลาวพัฒนานะครับประจำวันนี้บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นกระแสมากๆสำหรับแนวทางเฮียตี๋นะลาวพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเลขธูปหรือว่าแนวทางก็ดีนะครับซึ่งตลอด สี่ห้า งวดที่ผ่านมาเนี่ยเลขในตารางเข้าหมดเลยแต่ยังเจาะไม่โดนนะครับต้องขออภัยพี่ด้วยงวดที่แล้วเนี่ยสามหกนะสามหกเนี่ยงวดที่แล้วผมมีนะครับในตารางเนี่ยหวยลาวเนี่ยจะมีเลขที่ออกหวยลาวพัฒนานะครับและกลายเป็นว่า เนี่ย สามหกเนี่ยผมไม่ยอมเจาะนะผมไม่ยอมเจาะทั้งๆที่ก็รู้อยู่นะครับว่ามุมซ้ายเนี่ยมันจะออกบ่อยนะครับมุมซ้ายมันจะออกบ่อยเนาะแต่ก็ไประวังหกแปดซะมากกว่านะครับไม่ได้ระวังหกสามเลยนะครับสามตัวรองเราก็ไปเจาะสามแปดเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตครับขออนุญาตแก้มือนิดนึงครับทุกคนใครที่รออยู่นะครับผม อ่าใครที่รออยู่นะครับสำหรับลาวพัฒนาถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวไปวินเองค่ะ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะพี่นะกราบขอบคุณมากๆขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะพี่ใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มนะครับใครมีหน้าเฟซฝากแชร์ลงหน้าเฟซใครกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมไม่สะดวกแชร์ก็กดหัวใจกดไลค์ให้กันเป็นกำลังใจให้กันเนาะไม่ว่ากันนะครับผมนะ มาทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวพามาดูลาวพัฒนาเป็นอย่างไรตัวเน้นตัวเด่นของงวดนี้เป็นอย่างไรเลขตารางเป็นอย่างไรเดี๋ยวพามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะอ่าคือจริงๆผมคำนวณเสร็จแล้วเนาะแต่ว่าผมมาอธิบายให้ทุกคนดูแล้วกันเพื่อ จะได้มองในมุมเดียวกันนะครับว่าเออเฮ้ยตัวนี้มันระวังไว้ตัวเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันงวดล่าสุดนะครับลาวพัฒนาออกเก้าศูนย์สามหกเนาะ จำขึ้นใจเลย หกสาม ห้าสาม อ่า แล้วก็สี่สี่เก้าสาม เนี่ยฮะ หนึ่งสี่แปดศูนย์ อ่ะผมให้ดูแบบนี้ ผมให้ดูแบบนี้ทุกคน อ่า อ่ะเดี๋ยวให้ให้เล่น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 ให้ครบห้างวด อ่ะ นี่ครับ ตามสถิตินะครับผมถ้าเป็นสามสองหกนะรับไม่ไหวเลยค่ะเฮียจริงๆครับเหมือนกันครับพี่หนูถูกค่ะโอเคแสดงว่าเอาเลขตารางนะคนไหนที่ถูกบ่อยแสดงว่าดูเฮียตีบ่อยมากผมบอกเลยนะใครที่ถูกงวดที่แล้วหรือว่างวดที่ผ่านมาถึงแม้จะเจาะไม่โดนแต่ก็ยังถูกเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้เฮียตีโดยโดยปริยายเลยผมบอกเลยคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้เฮียตีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมบอกงั้นนะครับอ่ะมาดูครับผมสำหรับลาวพัฒนานะครับห้างวดล่าสุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดล่าสุดเนี่ยทุกคนสังเกตนะครับ เช่นหนึ่งเนี่ยออกสองงวดนะครับสี่เนี่ยมาสองงวดนะครับผม ทีนี้อ่ะสามมาสองงวด อ่ะสามไหล นะครับสามไหล ทีนี้เห็นไหมครับไอตัวที่ผมสี่เหลี่ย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 มเนี่ยมันคือเลขซ้ำนะครับก็คือออกแล้วอ่ะแล้วก็มาออกอีกออกแล้วแล้วก็มาออกอีกอย่างเช่นนี่ฮะหนึ่งเนี่ยมาสองครั้ง แล้วก็มาสี่สองงวดติด สี่สี่เก้าสาม เก้าสามเนี่ยมาออกหกสามงวดนี้นะครับเก้าสามนะสามห้าสามนี่ถูกสามตัวตรงนะนะผมคำนวณ จากเลขทูบนะครับไม่ได้คำนวณดิเป็นเลขทูบเนาะ อ่า ดูนะครับสี่เก้าสามสามซ้ำสองตัว สามห้า มาออกสามหกเห็นไหมออกตัวเก่าตัวเดิมที่ผมบอกว่าระวังอ่ะมันมีโอกาสนะที่จะออกตัวเก่ามีมีมีโอกาสนะครับที่จะออกตัวเดิมเพราะฉะนั้นอ่าให้ระวังให้ดีนะครับทีเนี้ยถามว่าลาวพัฒนาคืนนี้เราจะเอาอะไรเด่น เด่นเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวซ้ำไหมเฮีย มันจะต้องเป็นตัววนกลับไหมผมผมผมอธิบายอย่างนี้นะคืนนี้นะครับตัวที่จะเด่นในหวยลาวพัฒนานะครับดูนะครับ เก้าศูนย์เขาซ้ำจากตำแหน่งไหนตำแหน่งเนี้ยสองเนี่ยมีซ้ำไหมห้าสิบห้าสิบ โอกาสมีไหมโอกาสมีโอกาสมาไหมโอกาสมาแต่ห้าสิบห้าสิบอาแถวนี้ หกงวดต่อไปมีไหมไม่มีแปดงวดต่อไปมีไหมไม่มีเก้างวดต่อไปไม่มีห้างวดต่อไปไม่มีสามงวดต่อไปมีไหม ถ้าจะบอกว่าไม่มีก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นสามจะไม่ใช่ตัวเด่นทีนี้ตำแหน่งของศูนย์ครับมาดูครับหนึ่งงวดต่อไปมีสี่งวดต่อไปมีสี่งวดต่อไปมีไหมดับเพราะเพิ่งจะซ้ำมา สามงวดต่อไปมีไหม มีครับ ทีนี้ศูนย์ครับ มันซ้ำจากศูนย์มาไหม ซ้ำจากศูนย์มาไหมงวดนี้ไม่มีซ้ำจากศูนย์มาเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะให้เด่นศูนย์รอไว้ก่อนเลย ผมจะให้เด่นศูนย์รอไว้ก่อนเลยนะครับเด่นศูนย์รอไว้ก่อนแล้วทุกคนครับผมจะให้ดูอย่างนี้นะว่าหวยลาวพัฒนาเนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับคอหวยเขารู้อยู่แล้วว่างวดล่าสุดที่หวยลาวออกเนี่ยนะครับอันนี้วิเคราะห์ให้ดูนะครับว่างวดล่าสุดนะครับที่หวยลาวพัฒนาได้ออกผลไปเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าเขาออกตัวเดิมนะครับก็คือหกสามกับสามหกเขาออกตัวเก่าแต่แค่สลับตำแหน่งกันเรามาดูกันครับว่าสถิติของอ่าลาวพัฒนาเนี่ยเคยออกซ้ำแบบนี้ไหมดูนะครับบอกได้เลยนะว่าไอ้สองงวดที่มันออกเหมือนกันเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยนะครับในหวยลาวนะ อ่าในหวยลาวนะผมมองว่ามันบ่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูผมหาก่อนผมหาก่อน สี่สี่สองงวดเห็นไหม อ่าชัดๆเลยสี่สี่สองงวด สามหกสองงวดทีเนี้ยพอมันออกสี่สี่ปุ๊บสี่เนี่ยดับทั้งคู่นะครับดูนะฮะ สี่เนี่ยดับทั้งคู่เลยงวดต่อไปไม่มีนะครับถ้ามันออกมาแล้วสองสองงวดติดนะครับงวดต่อไปจะไม่มีนะครับ เหมือนเห็นไหมสี่เนี่ยมาสามงวดสามเนี่ยมาถึงสี่งวดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยสามเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมใช้คำว่าจะดับได้ไหมก็ก็เกือบเกือบที่จะดับเลยฮะเพราะว่าโอกาสที่จะมาเนี่ยน้อยมากนะครับผมเดี๋ยวผมหาอยู่นะว่า งวดไหนนะครับที่มันออกเลขซ้ำเนาะเราจะเอามาทำสถิตินะครับว่า คืนนี้เอาง่ายๆอ่ะคืนนี้จะมีสามหกไหมนะครับคืนนี้จะมีสามหกไหมจะซ้ำอีกไหมเท่านั้นแหละแต่โอกาสซ้ำมาถามว่าน้อยครับน้อยแล้วครับ น้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูเรื่อยๆนะ นะเพราะผมจำไม่ผิดมันออกซ้ำบ่อยนะเวลาเนี่ย หนึ่งหกหกเจ็ดหกศูนย์สามเก้านะครับ อ่ะแปดหนึ่งสองสามงวดไหลมาตลอดเลยสามงวดเนี่ยไหลมาตลอดมาตลอด ทีเนี้ยสามจะไม่ใช่ตัวรองครับแต่ผมจะให้ตัวที่มันมากับสามเนี่ยเป็นตัวรองนั่นคือหกครับผม นั่นคือหกครับเหมือนทฤษฎีตะกี้นี้เลยฮะ อ่ะเด่นศูนย์รองหก นะ เด่นศูนย์รองหกใช่สองแปดมาซ้ำๆครับเมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะถ้าใครวินแฟนพันธุ์แท้หวยลาวทุกคนจะเข้าใจความรู้สึกนี้นะครับว่ามันออกเลขเดิมสามงวดมันเป็นยังไงผมถึงได้บอกว่า ผมถึงได้บอกว่าถึงมีบางคนได้บอกผม <laughs> ว่าเฮียตีครับ ถ้ามันจะซ้ำอีกอ่ะถ้ามันจะออกซ้ำอีกอ่ะมันมีโอกาสไหมก็อย่างที่บอกอ่ะสองแปดมันยังออกสามครั้งติดเลยใช่ไหมพี่พร้อมแชร์อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ได้เอายอดแชร์ไปทอดกฐินอะไรหรอกครับแต่ อยากจะ เอายอดแชร์ตรงนี้นะครับไม่ได้เอาจำนวนนะแต่คืออยากให้แชร์บอกต่อๆไปบางคนเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้นะแต่เขาไม่รู้ไงครับมันไม่แจ้งเตือนไงครับ เนี่ยครับต้องอาศัย อาศัยจากพี่ๆเนี่ยครับที่น่ารักของผมนี่แหละช่วยกัน กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กันเนาะนะครับผม มาพี่เดี๋ยวจะฟันเลขตารางให้ดูเนี่ยผมให้เด่นศูนย์ครับผมให้รองก็คือเลขหกครับ เฮีย คืนนี้มันจะออกศูนย์หกไหมวะ มีโอกาสนะผมบอกให้ ผมบอกไว้ก่อนนะมีโอกาสนะจ๊ะเพราะงวดที่แล้วออกเก้าศูนย์นะจ๊ะ เออมีโอกาสนะจ๊ะมีโอกาสมาเหมือนกันนะจ๊ะเออผมจะให้มีแปดอยู่ในตารางครับ มีแปด งวดที่แล้วเป็นเก้าใช่ไหมเก้าศูนย์ใช่ไหมผมให้เอาแปดมาใส่ นะครับ ศูนย์ กับหกเนี่ย มาตัวหนึ่ง แต่จะมาคู่กันเลยไหมเดี๋ยวรอลุ้นเหมือนงวดที่แล้วใช่ไหมงวดที่แล้วเนี่ย มาสามตัวหนึ่งมาตัวรอง เดี๋ยวเดี๋ยวมาดู แปดศูนย์ครับ ระวังนะ ระวังแปดศูนย์นะ ส่วนรองหก แน่นอนครับ หกสี่ก็ได้หกแปดก็ได้นะครับแต่ผมจะให้หกแปด เพราะทำไม เพราะว่าเมื่องวดที่แล้วมันออกหกสามถ้าเขาจะออกตัวเดิมนะถ้าเขาจะออกตัวโน้มเขาก็แค่แปลงเลขใหม่ผมก็ต้องให้ภาษีตัวเด่นเนาะก็คือต้องให้สี่สิบนะครับแต่ถามว่าออกสี่หกได้ไหมมีโอกาสนะครับออกศูนย์หกได้ไหมมีโอกาสนะครับดูและใช้วิจารณญาณหนึ่งร้อยดาวครับขอให้พี่ได้รับคืนหนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนเท่าจากที่พี่มอบให้ผมนะขอบคุณมากขอให้พี่เฮงๆปังๆรวยๆแบบนี้ตลอดปีตลอดไปนะครับเฮงๆปังๆหมานๆนะขอให้พี่เฮงๆปังๆแบบเนี้ยนะครับตลอดปีตลอดไปคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับพี่ขอบคุณมากๆสำหรับร้อยดวงดาวนะครับผมเลขสามตัวครับ อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจมันเป็นแบบนี้ทุกคน ศูนย์ ศูนย์แปดหก สามตัวนะ สามตัวนะเอาศูนย์ไว้ที่เดิม เอาศูนย์ไว้ที่เดิมเหมือนงวดที่แล้วแล้วก็แปลงเลข อีกตัวหนึ่งฉีกเลย อีกตัวหนึ่งคือฉีกเลยคือ หก แปด เจ็ดคือเอียงฝั่งซ้ายอ่ะเอียงฝั่งซ้ายอ่ะ นะเอียงฝั่งซ้ายไว้เลย นะครับศูนย์แปดหกมาทีเถิดนะเอาแบบว่าสามตัวตรงๆนะศูนย์แปดหก แปดศูนย์หกเนี่ยเออแปดศูนย์หกก็ได้นะศูนย์แปดหกก็ได้นะสามตัวขอสามตัวจริงเต็มๆนาทีนึงนะ อ่าแบบต้อนรับปีใหม่หน่อยนะต้อนรับปีใหม่ไหนๆก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะเออบางคนติดตามมานานๆยังไม่เคยแบบ มีโชคสามตัวเลยบางคนบางคนแบบถูกบ่อยก็จริงแต่ถูกสองตัวอย่างเงี้ยสามตัวไม่ค่อยมีโชคมีดวงเงี้ย อ่าวันนี้ขอสามตรงๆนะครับแล้วก็ฝากพี่สบายดีพี่ๆน้องๆสปลาวด้วยนะจ๊ะพี่ๆน้องๆสปลาวสบายดีนะจ้านะครับผมฝากเอาไปบอกต่อๆกันด้วยนะแบ่งปันกันนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับถ้าใครซื้อหวยลาวไม่เป็นก็อย่าไปหาซื้ออย่าไปหาอย่าไปลิอย่าไปเริ่มอย่าไปตามนะครับถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามหวยลาวนะครับหรือไม่รู้จักหวยลาวก็อย่าไปซื้อนะครับวงการนี้เข้าแล้วออกยากนะทุกคนนะครับเอาไว้ให้นะครับคนที่เขารู้กันนะครับเอาไว้ดูเอาไว้ ดูเพื่อความบันเทิงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะวันนี้ขอโชคดีครับประจำวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ